สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็ขอก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ขอ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนำคลิปนะครับ คลิปเสียงนะครับ เสียง เสียงจากพี่ชัยนะครับ พี่ชัยภูผาชัย สาวมน สาวมน ถุงทองจอมซ่า แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือช่องแม่ออฟกกอก ช่องสาวปานกกอกนะครับ ก็ขอบคุณนะที่ไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่ชัยนะ พอดีเห็นคลิปเด้งมานะทุกท่านนะ ลุงจิมมี่เองก็ขออนุญาตในคลิปนี้นะ ขออนุญาตนำเสียงที่แม่ออฟพ่อนิ่มแล้วก็สาวปานนะที่ไปเยี่ยมยามนะอาการพี่ชัยนะ แล้วได้นะครับ อัปเดต ! อาการพี่ชัยล่าสุดโดยมีเสียงพี่ชัยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ไม่ได้ถือวิสาสะที่จะไปเอาคลิปเสียงนะครับ แต่ว่าลุงจิมมี่เองก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมอา อาการป่วยของพี่ชัยนะครับแล้วในคลิปนะครับก็มีบอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะนะมีโอกาสที่จะได้ออกจากโรงพยาบาล ดังนั้นแล้วนะก็เลยมานะบอกกล่าว เอฟ ซี เนาะบางทีช่องลุงจิมมี่นี่ลุงจิมมี่พาเที่ยวนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี จริงๆแล้วนี่บางท่านน่ะไม่ออกจากช่องผมเลยก็คือรอรอดูแต่คลิปกับไลฟ์ของผมอย่างเดียวนะก็ขอบคุณท่านมากแต่นี้เลยขอโอกาสนะครับขอโอกาสนะขออภัยจริงๆนะครับที่ต้องนำคลิปเสียงนะครับไม่เอ่อเป็นการนะครับละลาบละล้วงนะครับแต่ว่าขอเป็นคลิปเสียงที่เป็นเสียงพี่ชัยที่ได้คุยนะครับคุยให้แม่ออฟให้สาวปานให้พ่อนิ่มฟังนะถึงอาการที่เป็นนะครับว่าเป็นอย่างไรหมอทำอย่างไรให้บ้างและก็หมอแนะนำอะไรและอาการจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตามที่เพื่อนได้ลงคลิปไปนะก็ประมาณว่าเป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจและก็เส้นเลือดนะครับเส้นเลือดเส้นเลือดที่ทำการบอลลูนแล้วนะครับเป็นอย่างไร เอาอะไรเข้าไปอยู่ตรงในเส้นเลือดของ เส้นเลือดที่ ตัวที่เป็นปัญหานะครับ มีอุดตันอย่างไรแบบไหน เอฟ ซี ก็สามารถนะไปฟังใน เสียงคลิปเสียงนี้นะครับโดยจะไม่ได้เอา เป็นภาพเคลื่อนไหวนะทุกท่านเพราะว่า ตามที่ ได้มาเนี่ยก็เป็นแค่คลิปเสียงคุยกันแต่ผมก็ดีใจนะดีใจระดับหนึ่ง ซึ่งทางพี่ชัยเองก็จะได้ ออกจากโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็น อาการที่ดีขึ้นเป็นข่าวที่ดีนะจึงมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบนะอันนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่ รอลุ้นนะว่า อาการพี่ชัยจะดีขึ้นไหมแต่ก็ ดีขึ้นนี่ก็รู้สึกว่าเออนะ มันเป็นการที่เป็นการดีนะครับตั้งแต่ที่ เริ่มเข้าโรงพยาบาลก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมเองก็ยังไม่กล้าโทรไปเลยนะเกรงใจ นะเห็นน้องป่วยนะ ก็มีความ เป็นห่วงแต่ก็ได้ทักไลน์ไปสอบถาม อาการนะครับเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ได้คลิปเสียงนี้มาก็เป็นการ ดีใจและก็เป็นข่าวดีอย่างมากนะครับก็ขอให้ พี่ชัยนะสู้ๆแล้วก็ให้สาวมนนะครับประคับประคองนะนะครับดูแลพี่ชัย นะเป็นอย่างดีนะนะครับ ลุงจิมมี่ให้กำลังใจนะครับโอเคครับไปฟังคลิปเสียงกันเลยนะครับไปกันเลยครับขอบคุณครับ
เลือดเส้นที่สามมันจะมีผล
อืม
มาเยอะแยะจัง
อันนี้ใครคนนี้เนี่ย พ่อนิ่มพ่อนิ่มก็มาจะให้เขาให้เขาเยี่ยมน้อย
อ๋อ อ๋อ เอาก็ได้
แต่ให้เข้าทีละสองคนอืม
อืม
นะคะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ เป็นแรกอ่ะหมอเขา ไม่ไม่มั่นใจเพราะว่า พอไปตรวจอ่ะตรวจคลื่นอะไรแล้วอ่ะมันเป็นที่ เส้นเลือดเเขาเรียกหัวใจเส้นเลือดหัวใจอุดตันมันมีมีสามเส้นที่เข้าหัวใจเส้นใหญ่ ทีนี้มันไปตรวจมันเจอหนักๆคือเส้นหนึ่งอ่ะมัน มันตีบแบนอย่างเงี้ยแล้วเลือดมันผ่านไม่ได้
อืม
ทีนี้อีกเส้นหนึ่งมันมันมันยังไม่แบนแต่ว่ามันมีริ่มเลือดไปอุดตัน
โอ
เส้น้ตัวเนี้ยเอาบอลลูนไปขยายให้เลือดมันโตพอมันพอเส้นเลือดมันโตปุ๊บเลือดมันก็ผ่านได้
อ๋อ
แต่ก็ยังมีเส้นเลือดติดตามผนังก็ยังมีโอกาสที่มันจะจะตันได้อีก แต่เส้นที่มันที่มันบีบแล้วบอลลูนเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะเอาลวดเข้าไปมันเป็นเหมือนลวดสปริงเข้าไปให้มันเปิดออกอย่างเงี้ย เนี่ยคือตัวเนี้ยถ้าถ้าตัวที่เป็นเส้นเลือดที่เป็นลวดถ้ามันเป็นริ่มเลือดอีก ตัวนี้ก็คือจบไม่ต้องไปทำ เพราะว่า มันเป็นลวดแล้วลวดที่เอาเข้าไปข้างในอ่ะมันไม่สามารถที่จะดึงออกมาแล้วเอาเส้นใหม่เข้าไปได้อย่างเงี้ย
ต้องผ่าตัด
ต้องผ่าตัดต่อต่อเส้นเลือดอย่างนั้นนะได้แต่ตัวนั้นอาจจะหนัก ถ้าถ้าตัวนี้ที่คุณหมอห่วงอ่ะคือห่วงเส้นที่ใส่ลวดเข้าไปว่า จะมีผลไหม แต่ว่าอาการเหนื่อยอาการหอบ มันก็จะมีเพราะว่ามันเป็นมันเป็นลวดมันไม่ได้เป็นเลือดแบบธรรมชาติ มันก็จะมีผลตามมา แต่มีอีกเส้นหนึ่งเส้นที่สามเส้นที่สามก็เป็นเส้นใหญ่เส้นที่อยู่วางข้อเท้า เส้นเนี้ยตัวนี้ยังยังโอเค ยังที่มันโอเคเพราะว่ามันยังมีริ่มเลือดที่เกาะเหมือนกันแต่ว่าเลือดยังไหลเวียนผ่านได้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ก็ยังว่าดี ก็เลยคุณหมอว่าขอขอดูวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าเส้นสองเส้นมันมีปัญหาแล้วอีกเส้นหนึ่งมันจะจะมีปัญหาไหม ถ้าถ้าอีกเส้นหนึ่งมีปัญหาก็ต้องไปผ่าผ่าข้างนี้ข้างนี้ก็ต้องสอด สอดไอ้ตัวบอลลูนเข้าบนด้านเนี้ยเราก็จะตัด ตัดแล้วก็ให้ไปถึงเส้นเลือดใหญ่แล้วก็เอาบอลลูนแหย่เข้าไปเรื่อยๆจนมาถึงให้มันเลยช่วงหน้าอกเราเข้ามา ก็จะจะให้เรามองที่จอจอจอผ่าตัด แล้วก็จะค่อยๆทำ เป็นขนาด ตัวนี้ก็ดีดีขึ้นไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไร แต่ว่ารอแค่พรุ่งนี้
ดีที่มาหาหมอเร็วเนาะ
ดีที่มาหาหมอทันแล้วก็ถือว่าโชคดีที่หมอรักษาได้ไวนะ
อืม
ปกติได้ต่อคิวต่ออะไรนะ
ตอนแรกก็ ที่ที่จริงๆอ่ะในในห้องเนี่ยจริงๆเราเป็นคนที่มาคนสุดท้ายเพื่อนแต่ที่ได้ผ่าตัดก่อนเพราะว่าเขาไปเข้าเครื่องแล้วที่เนี่ย มัน ริ่มเลือดมันเริ่มมันเริ่มไปก่อตัวเยอะมันเป็นก้อนปิด
ตันอืม
ตันเลยคราวนี้มันไม่ทำงานทำให้เรา
จ้า ใช่
ทำให้การเจ็บของเราอ่ะมันหนักขึ้นหนักขึ้นทีละ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆหมอก็เลยทำเคสขอผ่าตัดฉุกเฉินเป็นเป็นเคสแรกก่อนของเมื่อวาน ก็เลยโชคดีได้ผ่า
ทำให้ด่วนเลย
แล้วของแม่เขาก็เพิ่งจะผ่าเมื่อวานสองเตียงข้างหลัง
อืม
อีกคนหนึ่งกลับบ้านแล้ว นี่เขาเพิ่งจะผ่าเข้ามาก่อนเราทั้งสองวัน มันก็เลยได้ผ่าตัดก่อน
เนี่ยคุณแม่
แม่
กินข้าวเลยแอดชายกินข้าวเลยจ้า